ต้องสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาในวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 13 แล้วนะครับ 13 เดือนกันยายน 2564 นะเรื่องของ เศษส่วนนะครับเราก็จะจบไปที่การคำนวณนะครับส่วนโจทย์ปัญหาถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาว่างพอ มีเวลาเหลือนะครับครูจะต้องเสริมให้ความจริงแล้วเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องสอนให้เพราะว่าโจทย์ปัญหาเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เราจะต้องคิดซึ่งมันจะยากกว่าการคำนวณแต่ครูเห็นว่าเนื่องจากเวลาของเทอมนี้เรามีกระชั้นชิดนะครับดังนั้นครูจะต้องสอนคำนวณของเธอให้สำเร็จก่อนนะทศนิยมกับเศษส่วนเนี่ยสำคัญมากนะแล้วมันยังมีอีกเรื่องนะครับนักเรียนคือเรื่องของอัตราส่วนซึ่งครูจะไปพูดในภายหลังถ้ามีเวลาครูอาจจะต้องนัดหมายนะครับเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ บางคนบอกโอ้โหไม่อยากเรียนเลยนะไม่อยากเรียนอันน่าอดทนนิดนึงนะครับแต่ครูจะเร่งเรื่องทศนิยมนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนจะเป็นการปูพื้นฐานทศนิยมเพราะหลายคนเนี่ยเรียนออนไลน์มาจากปีที่แล้วเธอน่าจะมีปัญหาคือลืมนะครับเหมือนกับบวกลบคูณหารเศษส่วนคือลืมดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างครูจะต้อง ปูพื้นฐานมาทั้งหมดนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้คุณครูจะแชร์หน้าจอนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เห็นหน้าจอไหมครับนักเรียนเห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็น
โอเคครับ
เห็นค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของทศนิยม เราจะทบทวนกันนะครับวันนี้เราจะทบทวนนะครับแต่ความจริงแล้วของป .6 เนี่ยตัวชี้วัดมันคือให้นักเรียนเนี่ยหาผลหารทศนิยมนะครับแสดงว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยเรียนมาตั้งแต่ป .4 ป .5 แล้วเคยเรียนมาไหมครับป .4 ป .5 ทศนิยม
เคยค่ะ
เคยค่ะ
ครับนักเรียนพอป .6 เนี่ยความจริงแล้วครูป .6 เนี่ยจะสอนแค่หารทศนิยมอย่างเดียวแต่ครูคิดว่าของเรานี่น่าจะ ไม่รอดแน่ต้องทวนนะครับต้องทวน วันนี้นะครับจุดประสงค์วันนี้คือจะต้องอธิบายความหมายและเขียนทศนิยมจากภาพได้ เรามาดูนะครับ ทบทวน รูปแรกครับนักเรียนครับ แท่งไม้นี้นะครับมันแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับแท่งไม้นี้
10 ส่วนค่ะ
10 ส่วนค่ะ
10 ส่วนนะครับระบายสีทั้งหมด7ส่วนใช่ไหม ดังนั้นถ้าพูดถึงเศษส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า
ค่ะ
ได้เศษส่วนเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเศษ เจ็ด
เศษ
เศษ 7
เจ็ดเศษ
7 ส่วน10
เศษ 7 ส่วน 10 ค่ะ
เศษ 7 ส่วน 10นะครับนักเรียนครับ มันจะได้เศษ7ส่วน10นะครับได้เศษ7ส่วน10นักเรียนเศษ7ส่วน10ส่วนเป็น10ถ้าแบ่งออกเป็น10ส่วนเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับใครจำได้ ใครจำได้ เศษ7ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวครูต้องไปต่อว่าครูแอมแล้ว นัก <laughs> เรียนเขียนเศษ7ส่วน10เป็นทศนิยมไม่ได้
0.7ค่ะ
เก่งมากลูกได้ 0.7 ครับนะถ้าส่วนเป็น10ถ้าเป็น10ส่วนอย่างนี้จะเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่งก็คือจะมีเลขหลังจุดเพียงแค่1หลักเท่านั้นนะครับเศษ7ส่วน10คือ 0.7 นั่นเอง โอเคนะครับดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้นะครับจะเป็น2รูปรวมกันแต่สังเกตไหมครับแต่ละรูปก็จะแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ครับ
10ส่วนครับ
แต่ละรูป
10 ค่ะ
ส่วน
จะแบ่งออกเป็น10ส่วนใช่ไหมนะสองรูปนี้รวมกันครับเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ครับ
เศษ16 ส่วน 20 ค่ะ
เศษ 6 ส่วน 20ค่ะ
ถูกต้อง เศษ16ส่วน เศษ16ส่วน
20ค่ะ
20 ค่ะ
20 ค่ะ
นะครับ ความหมายของเศษส่วนเพี้ยนไปแล้วความหมายของเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนเนี่ยมาจากส่วนของ1รูปนะครับแต่นี่มันมี2รูปรวมกันใช่ไหมมันต้องเป็นเศษ16ส่วน
20 ค่ะ
10 ครับ
ใช่ครับ
ส่วน10ค่ะ
ส่วน10ครับถูกต้องต้องเป็นเศษ16ส่วน10เห็นไหมครับนี่คือพวกเราเนี่ยจะเพี้ยนมากก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนคือตัวส่วนเนี่ยชอบไปนับรวมทั้งหมดความจริงส่วนเนี่ยมาจาก1รูปนะครับส่วนเนี่ยคือ10นะครับเศษ16ส่วน10เป็นเศษเกินนะครับถ้าเขียนเป็นจำนวนคละก็คือ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเป็นจำนวนคละ เท่าไหร่ครับ
1เศษ6 ส่วน 10 ค่ะ
1 เศษ 6 ส่วน10 ค่ะ
ถูกต้องครับหนึ่งก็คือแท่งนี้เต็มใช่ไหมเต็มหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็อันนี้ยังเป็นเศษอยู่1เศษ6ส่วน10เห็นไหมครับนักเรียนมันสามารถเขียนในรูปของเศษเกินก็ได้และเป็นจำนวนคละก็ได้นะครับถ้าเขียนเป็นทศนิยมครับ เท่าไหร่เอ่ย
1.6ค่ะ
1.6 เก่งมากครับนักเรียนนะอ้าวสังเกตนะครับ 1.6 เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเหมือนกันเห็นไหมครับ10ส่วนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็คือจะมีตัวเลขหลังจุดเนี่ยเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะครับ
1
จะมีแค่1ตัวเท่านั้นที่อยู่หลังจุดตัวข้างหน้า1เนี่ย1ตัวนี้เป็นจำนวนนับนะครับ1เป็นจำนวนนับเห็นไหมครับเต็มเลยเต็มแท่ง1นะครับสังเกตนะครับเศษ16ส่วน10คือ 1.6 หรือ1เศษ6ส่วน10ก็คือ
1.6 ครับ
1.6
1.6 จะต้องจำรูปแบบให้ดีนะครับอ๋ออย่างนี้นะส่วนเป็น10 1.6จุดต้องอยู่หน้าเลข6นะถ้าเห็นอย่างนี้ก็สบายเลย1อยู่ก่อนแล้วก็จุด6เห็นไหมครับนี่คือข้อสังเกตนะข้อสังเกตนะครับว่าเวลาเขียนเป็นทศนิยมเขียนแบบนี้ นะครับทศนิยม1ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตัวนะครับ เลขโดดหลังจุดทศนิยมนี้เป็นการแสดงว่ามันมีกี่ส่วนจาก10ส่วนนะครับทศนิยม1ตำแหน่งดูจาก10ส่วน ต่อไปนะครับ ถ้าอย่างนี้ครับนักเรียน เหมือนกับขนมปังเนาะ1ชิ้นแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
10ส่วนค่ะ
เนี่ยเหรอ10ส่วน <laughs> กี่ส่วนครับ
100 ค่ะ
100 ส่วนคราวนี้ 100ส่วน
100 ค่ะ
นะครับคราวนี้100ส่วนแล้วนะ100ส่วน เขาบอกว่าเป็นแผ่นไม้นะครูว่าขนมปังว่ากันไปอ้าวแบ่งออกเป็น100ส่วนนะครับดูซิว่าถ้าเขียนเป็นเศษส่วนคือเท่าไหร่
เศษ64ส่วน100ค่ะ
ถูกต้องครับเศษ64ส่วน100นะครับส่วนที่ระบายสีคือ64ส่วนนะครับจาก100ส่วนทั้งหมด ถ้าเขียนเป็นทศนิยมคือ
0.64 ค่ะ
0.64
เก่งมากครับ 0.64 นะครับเห็นไหมครับว่า100ส่วนจะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
ค่ะ
คือมันจะมีตำแหน่งเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่หลังจุด2ตัว2หลักนะครับมีตัวเลขอยู่หลังจุด2ตัว2หลักนะครับจาก100ส่วนจะเป็นแบบนี้เวลาเขียนทศนิยมนะครับ ดูรูปนี้นะครับรวมกันเลย3ลูก ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนครับ ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนครับจะได้ว่า อันนี้เต็มใช่ไหม
สอง
ได้เท่าไหร่ครับ
สองเศษ
ได้
เศษ
48 ส่วน 100ครับ
เศษ รวมกันครับรวมกัน
252ส่วน100ค่ะ
ถูกต้องครับเศษ252ส่วน100ครับอันนี้คือเป็นเศษเกินใช่ไหมเป็นเศษเกินแต่ถ้าเขียนเป็นจำนวนคละครับ
ค่ะ
ถ้าเขียนเป็นจำนวนคละจะได้ว่าเท่าไหร่
สองเศษ48ส่วน100
2เศษ
2 เศษ 52ส่วน100ค่ะ
48 เศษ100ครับ
ถูกต้องครับ2เศษ52ส่วน100 2แผ่นเต็มใช่ไหมเห็นไหมครับ2เศษ52ส่วน100ดังนั้นเมื่อเขียนเป็นทศนิยมจะได้เท่าไหร่ครับ
2.52ครับ
2.52ค่ะ
2.52ค่ะ
ถูกต้องครับได้มันจะได้ 2.52 เห็นแล้วนะครับจะได้ 2.52 นักเรียนครับ ข้อสังเกตทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งจะมีเลขโดดหลังจุดทศนิยมกี่ตัวครับ
สอง
สองตัวค่ะ
2 ตัวค่ะ
จะอยู่หลังจุด2ตัวนะครับโดยที่มันจะแบ่งออกเป็น100ส่วน นี่คือทศนิยม2ตำแหน่งครับผ่านนะครับ คราวนี้นักเรียนครับเห็นไหมมันจะเป็นปึกละ100แล้วก็ซ้อนกัน10ปึกครับ ปึกละ100ซ้อนกัน10ปึกแสดงว่า มันคือเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,000 ครับ
1,000 ค่ะ
1,000 ครับ 1,000 100เนี่ยซ้อนกันเข้าไป10ปึกนะครับคือ
1,000 ค่ะ
1,000 นั่นเองนะดูเฉพาะส่วนที่ระบายสีเท่านั้นครับ เศษส่วนเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับส่วนที่ระบายสีตรงนี้
เศษ48ส่วน1,000ค่ะ
ถูกต้องครับเศษ48ส่วน 1,000 นะครับ48คือส่วนที่ระบายสีจาก 1,000 ส่วน ถ้าเขียนเป็นทศนิยมครับ
0.8ค่ะ
0.048 ครับ
0.00
ถูกต้องครับ 0.048 เห็นไหมครับ 0.048 ครับเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ 1,000 ส่วนเป็นทศนิยม3ตำแหน่ง เรามาดูรูปนี้กันครูขยายให้ใหญ่นิดนึงความจริงแล้วเท่ากันทุกรูปนะลูกขนาดเท่ากันทุกรูป ครูขยายเพื่อให้เห็นว่าตอนนี้มีการระบายสีเข้าไปข้างในบางส่วนด้วย อันนี้เต็มนะครับสองรูปนี้ระบายสีเต็มนะครับอาจจะต้องใช้สายตานิดนึงนะลูกครูพยายามขยายหน้าจอ PowerPoint ได้แค่นี้เอง ตรงนี้เท่าไหร่ครับรูปนี้ระบายสีเท่าไหร่เอ่ย100 100กับอีกเท่าไหร่ครับ100กับอีก
123ค่ะ
ไม่ใช่23นะครับ
29ค่ะ
2,113 ค่ะ
100
29ค่ะ
ตรงนี้นักเรียนตรงนี้ก็คือแท่งเดียวกันนะไอ้ตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆกับตรงเนี้ยนะครับมันเป็นรูปสามมิตินึกออกไหมเป็นรูปสามมิติ นะครับเนี่ยก้อนเนี้ยหนึ่งแท่งนะครับบางคนนับนี่1 2 3ผิดเลยนะครับตรงนี้ก็คือก้อนเดียวเห็นไหม แล้วก็มีลึกเข้าไปอีก110เท่าไหร่ลูก
113 ค่ะ
ถูกต้องครับ
113ค่ะ
ส่วนที่ระบายสีนี่คือ113นะครับ เอาละถ้าเราจะเขียนเป็นเศษส่วนนะครับทั้งหมด เท่าไหร่ครับ เศษ
เศษ 2,113
1,000 ส่วน 1,000 ครับ
เศษ2,113ส่วน
1,000 ครับ
1,000 นะครับ
1,000
พวกเราเนี่ยจะผิดตอนเขียนเศษเกินก็คือผิดตอนเขียนตัวส่วนตัวส่วนมันต้องมาจากหนึ่งรูปนะครับไม่ได้ไปนับทั้งหมดบางคนนับบอก 3,000 นี่เรียบร้อยเลยนะถ้าเกิดเขียนเป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ครับ
เศษสาม
ได้
ส่วน
2เศษ113ส่วน1,000ค่ะ
ถูกต้องครับ2ก็คือนี่เต็มนะครับ2เศษ113ส่วน1,000นะครับไม่เชื่อลองไปเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละได้นะครับจับหารกันเหมือนกับเรียนเรื่องเศษส่วนนะครับเอาละเขียนเป็นทศนิยมครับได้เท่าไหร่เอ่ย
2.113 ค่ะ
2.113
ถูกต้องครับ 2.113 เห็นไหมครับนะ ทศนิยม3นะครับ3ตำแหน่งนะครับอันนี้ครูนี่หลังๆมาทำ PowerPoint นี่เบอร์ตลอดนะครับทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ จะมีเลขโดดหลังจุดกี่ตัวครับ
สามตัว
สาม
สาม
ค่ะ
ครับ
ตัวค่ะ
3ตัวนะครับเป็นทศนิยม3ตำแหน่งอันนี้ครูพิมพ์ผิดนะครับเนี่ยผิดเลยครูจะบอกตลอดว่าถ้ามันผิดก็คือผิดนะครับทศนิยม3ตำแหน่งต้องมีเลขโดดอยู่หลังจุด3ตัวนะครับโดยแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
1,000ส่วนค่ะ
1,000
1,000
1,000 ส่วน
ส่วน
ส่วนค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วว่าทศนิยม1ตำแหน่งเนี่ย10ส่วน2ตำแหน่งกี่ส่วนครับ
สองตำแหน่ง 100 ส่วนค่ะ
สองส่วนค่ะ
100ส่วนถ้า3ตำแหน่งก็
1,000 ส่วนครับ
1,000 ค่ะ
1,000ส่วนให้สังเกตตัวส่วนมันนะครับแล้วเธอจะรู้ว่าถ้าเห็นเศษส่วนเนี่ย เธอจะเขียนเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเธอดูจากตัวส่วนเป็นหลักนะครับอ้าวต่อไปนิดนึงค่าประจำหลักครับนักเรียนบางคนลืมไปแล้วอ่านว่า 162.78 สังเกตไหมครับตัวเลขหน้าจุดอ่านแบบจำนวนนับที่เราเรียนมาป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เนี่ยอ่านมาแบบนั้นเลย162นะครับ162นะครับแต่ว่าเลขหลังจุดทศนิยมอ่านทีละตัวจุด78ห้ามอ่านว่าจุด78นะครับอ่านจุด78เรามาดูหลักนะครับ162ค่าประจำหลักหลักร้อย ค่าประจำหลักคือ100หลัก10คือ10นะครับหลักหน่วยคือ1
คือหนึ่ง
นะครับเส้นแดงที่กั้นกลางนี่คือจุดทศนิยมครับนักเรียนคือจุดทศนิยมกั้นอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วหลักที่ถัดจากหลักหน่วยปกติเราเรียนเนี่ยหลักหน่วยเล็กที่สุดแล้วใช่ไหมเป็นหลักที่เล็กที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอเรียนทศนิยมปุ๊บหลักที่เล็กกว่าหลักหน่วยก็คือหลักของทศนิยมนั่นเองซึ่งหลักแรกเรา ชื่อว่าอะไรครับ
หลักส่วนสิบค่ะ
หลักหน่วย
หลักส่วน10เล็กกว่าหลักหน่วยนะครับแล้วหลักที่เล็กกว่าหลักส่วน10ยังมีอีกชื่อว่าหลัก
หลักส่วนร้อย
ส่วนร้อยค่ะ
ส่วนร้อยเห็นไหมครับนักเรียนว่ามันมีหลักที่เล็กกว่าหลักหน่วยครับคือพวกหลักของทศนิยมนั่นเองนะครับมันเล็กลงมานะ ค่าประจำหลักหลักร้อยคือ100หลัก10คือ10หลักหน่วยคือ1หลักส่วน10ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน
สิบค่ะ
ส่วน 10 ค่ะ
10เห็นไหมครับทศนิยม1ตำแหน่งเห็นไหมครับเศษ1ส่วน10หลักส่วนร้อยก็ ค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน
ส่วนร้อยมี
หนึ่งร้อยค่ะ
100 ค่ะ
ส่วน 100นะครับคือส่วน100เรามาดูนะครับเลขโดดมี1 6 2 7 8นะครับค่าของเลขโดด เห็นไหมครับค่าของเลขโดด100 60 2 7ก็คือ 0.7 8 ตัวนี้ก็
0.08
0.08 นะครับ 0.08 ต้องเป็น2ตำแหน่งนะครับเห็นไหมครับดูให้ดีนะครับ1อยู่หลักร้อยมีค่า100บางคนว่าเอ้ามายังไงค่าประจำหลักมีไว้เอาไปคูณกับเลขโดด ใช่ไหม6อยู่หลัก10เห็นไหมครับ6อยู่หลัก10เอาไปคูณกับค่าประจำหลัก6คูณ10ได้
เป็น60
6 60นะครับ
60 ค่ะ
2อยู่หลักหน่วย ค่าประจำหลักหน่วยก็คือ1เอา2ไปคูณกับ1 2คูณ1ก็ได้
สองค่ะ
2 ค่ะ
2นะครับ7อยู่หลักส่วน10เห็นไหมครับจะมีคำว่าส่วนด้วยนะมันเล็กแล้วหลักส่วน10 7คูณ 0.1 ได้ 0.7 อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ให้เราสังเกตไปก่อน สุดท้ายก็คือ8อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า 0.08 เอา8ตัวเนี้ย8เลขโดดไปคูณกับค่าประจำหลัก 0.01 นะครับก็จะได้ 0.08 ดังนั้นเวลาเราเขียนในรูปกระจายก็100บวก60บวก2อันนี้เหมือนกับบวกจำนวนนับใช่ไหมแต่เพิ่มทศนิยมมาเท่านั้นเองคือ 0.7 1ตำแหน่ง บวก 0.08 2ตำแหน่งใช่ไหมครับ อาจจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ
49.521 ค่ะ
9.521ค่ะ
ถูกต้องครับ 49.521 นะครับต้องอ่านให้ถูกนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เอาละ ตอนนี้ก็จะเริ่มจากครูนำก่อนเลยนะ4อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ครับ
40 ค่ะ
40 ค่ะ
40ต่อไปครับ9อยู่ในหลักอะไรครับ
หลักหน่วย
9อยู่ในหลักหน่วย
9อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ครับ
มีค่าเป็น
เก้า เก้า
มีค่าเป็น9ถูกต้องนะครับ9อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น9 5อยู่ในหลักอะไรครับ
หลักร้อยค่ะ
ห้าอยู่ในหลักส่วนสิบค่ะ
หลัก ส่วนสิบค่ะ
5อยู่ในหลักส่วน10นะครับอย่ามั่วนะ5อยู่ในหลักส่วน10มีค่าเท่าไหร่ครับ
0.5ค่ะ
มีค่าเป็น
5
0.5 นะครับ0.5
0.5ค่ะ
นะครับ2อยู่ในหลัก
หลักส่วนร้อยค่ะ
2 อยู่ในหลัก ส่วนร้อย
ส่วน
ส่วน
ค่ะ
ร้อยมีค่าเท่าไหร่ครับ
มีค่าเท่า 0.02ค่ะ
0.02 ค่ะ
0.02 สุดท้ายครับ1อยู่ในหลักอะไรครับ
อยู่ในหลักส่วนพัน
1 อยู่ในหลักส่วนพันค่ะ
ค่ะ
ส่วนพันมีค่าเท่าไหร่ครับ
มีค่า 0.0
0.01 ค่ะ
0.001 นี่แหละครับนักเรียนนี่คือสิ่งสำคัญพอเขียนในรูปกระจายก็จะได้40บวก9บวก 0.5 1 ตำแหน่ง 0.02 2 ตำแหน่ง 0.001 3 ตำแหน่ง เห็นไหมครับนักเรียนนี่คือ หลักนะครับค่าประจำหลักของทศนิยมนั่นเองนะ โอเคครับนักเรียนสรุปความรู้วันนี้นะครับ ทศนิยม1ตำแหน่งแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
แบ่งออกเป็น
10 ส่วนค่ะ
ค่ะ
10 ส่วน2ตำแหน่งแบ่งออกเป็น
ส่วน
ร้อยส่วนค่ะ
100 ส่วนครับ
ส่วนค่ะ
ร้อยส่วน
100 ส่วนนะครับ3ตำแหน่งแบ่งออกเป็น
พัน
1,000 ส่วน
หนึ่ง
ส่วน
ครับ
ส่วนค่ะ
1,000 ส่วนนะครับ การอ่านทศนิยมอ่านธรรมดาแต่ว่าตัวเลขหลังจุดให้อ่านทำไมครับ
ทีละตัวครับ
ทีละตัวค่ะ
อ่านทีละตัวอ่านเรียงตัวทีละตัวนะครับ
ทีละตัว
หลักถัดมานะครับเขาบอกว่าหลักที่ถัดมาจากหลักหน่วยเนี่ยนะมีจุดทศนิยมขั้นนะหลักแรกคือหลักส่วน10หลักถัดไปคือหลักส่วน
ร้อยค่ะ
ร้อยและไปทางขวามือถัดไปเป็นหลักส่วน
ร้อย
จากส่วน
พันครับ
หลักส่วน
พันค่ะ
พันนะครับต้องจำชื่อหลักให้ถูกนะครับหลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันนะครับ
ค่ะ
นะพอเห็นหลักหน่วยปุ๊บหลักหน่วยจุดหลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันนะครับ โอเคนะครับค่าประจำหลักทุกคนรู้แล้วนะครับค่าประจำหลักหลักส่วน10ก็เศษ1ส่วน10 0.1 นะครับหลักส่วนร้อยก็ นะครับเศษ1ส่วนร้อยนะ 0.01 หลักส่วนพันก็1ส่วนพันนะเศษ1ส่วนพันหรือ 0.001 นั่นเองนี่คือความรู้ของวันนี้ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีแบบฝึกหัดค่ะ
ไม่มีแบบฝึกหัดค่ะ
วันนี้เป็นที่รอแต่พรุ่งนี้มีแน่นอนครับพรุ่งนี้เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดให้ดีๆแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับตามเวลาวันนี้คุณครูรู้สึกครูแจ็คจะขออนุญาตเพราะว่ามีประชุมใช่ไหมวันนี้มีประชุม 11 โมงนะครับคุณครูจะต้องประชุมกัน
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับนักเรียนวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ครับ
สวัสดีครับ
ครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับ